สวัสดีครับผมรณชัดนะครับพลากรกิติฮะก็เป็นเจ้าของร้านปังอั้ยยะปังปิ้งไส้เยิ้มนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาออกงานที่งาน Job Fair ฮะ2020 ที่ไบเทคบางนานะครับวันนี้ก็จัดเป็นวันสุดท้ายแล้วจัดมา 3 วัน วันนี้ทางปังอั้ยยะเองก็มีสินค้าออกมา 2 อย่างที่เอามาจากร้านเลยฮะอันแรกก็คือเป็นขนมปังปิ้งไส้ทะลักนะครับวันนี้เราก็เอามาทั้งหมดหลายไส้เลยไข่เค็มลาวาในตำนานนมฮอกไกโดเราก็เอามาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของรูปแบบร้านนะครับปังอั้ยยะเองเนี่ยก็คือมีการขายแฟรนไชส์ด้วยนะตอนนี้มีอยู่ 26 สาขา รวมถึงมีอีกประมาณ 4 สาขาที่อยู่ที่อินโดนีเซีย ซึ่งเป็น master franchise ของเรานะครับ ปังอั้ยยะเองวันนี้มาขนมปังนี่ทีมงานมาเต็มที่นะครับช่วยกันทำนะฮะมีทั้งขนมปังนึ่งและขนมปังปิ้งแต่จริงๆวันนี้คือเอาขนมปังนึ่งมาใช้เพราะว่ามีกลุ่มลูกค้าที่ตอบรับสินค้าเราได้ดีเป็นขนมปังนึ่งนะครับ ไส้จะดูแล้วก็น่ากินมากนะครับกับอีกอันนึงก็คือเป็นไมโลแล้วลงดินอยู่ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นอีกสินค้าหนึ่งที่อยู่ในร้านนะฮะซึ่งสินค้านี้ได้รับการตอบรับที่ดีมากในงานนี้ขายไปเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจแฟรนไชส์นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์ 0890240245 นะครับหรือไม่ก็ทางเฟซบุ๊กปังอั้ยยะปังปิ้งไส้เยิ้มได้นะครับหรือว่าใครมีโอกาสก็แวะมาที่งานได้วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับก็มาลองทานมาลองชิมดูได้ครับ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com